สวัสดีครับ กับข้าวนายพลวันนี้เมนู ต้มยำปลานิลขมิ้นนะครับ ใส่ขมิ้นด้วยวันนี้ เป็นอาหารบ้านๆนะครับจะทำแบบที่แม่ทำให้กินเลยนะครับ ต้มยำปลานี่ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ มาดูวิธีทำกันเลย ต้มยำปลานิลขมิ้น ประกอบไปด้วย ปลานิลหนึ่งตัวนะครับ แปดร้อยกรัม ก็จะมีไข่ด้วยนะครับ แต่เป็นไข่ปลาจีนใส่ไปด้วยกันเลย ขมิ้น พริกแห้ง พริกจินดานะครับ หอมแดง กระเทียม มะเขือเทศ ต้นหอม ใบแมงลักใส่เลยนะครับหอมๆเลยวันนี้ ข่า หั่นแว่น ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด เกลือป่น หนึ่งช้อนชา อันนี้เป็นซุปก้อนนะครับซุปหมูหนึ่งก้อนเพิ่มรสชาตินะครับ น้ำปลาอย่างดีนะครับสามช้อนโต๊ะ ถ้าไม่เปรี้ยวก็เพิ่มมะนาวครับ ผงชูรสหนึ่งช้อนชา ขาดไม่ได้เลย น้ำมะขามเปียก สามช้อนโต๊ะ เติมน้ำลงเลย น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละครับ หนึ่งจุดสอง ลิตร เรามาโขลกเครื่องแกงกันก่อนนะครับ พริกจินดาแดงแห้ง กระเทียม หอมแดง พระเอกของงานนะครับขมิ้นนะครับ ใส่ลงไปด้วยนะครับจะได้หอมๆใส่ลงไป เลย น้ำเดือดแล้ว พริกแกงที่เราโขลกไว้ ใส่ลงเลย ทีเด็ดของมันก็คือน้ำล้างครกนี่แหละครับ ใส่ลงไปเลย อร่อยแน่นอน ข่าตะไคร้ ลงเลย เกลือป่นหนึ่งช้อนชา ซุปหมู หนึ่งก้อน น้ำเดือดแล้ว ปลานิลที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลย ขั้นตอนนี้ เราอย่าเพิ่งคนนะครับ ให้ปลาสุกก่อนน้ำเดือดอีกครั้งนะครับถึงจะคนได้งั้นเดี๋ยวปลาคาวครับ
Okay.
มะเขือเทศ เพิ่มสีสันลงเลย ตอนนี้ปลาก็สุกแล้วนะครับผมจะปรุงรส ผงชูรสหนึ่งช้อน ชา น้ำมะขามเปียก สามช้อนโต๊ะ น้ำปลา สามช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดนะครับ ขยี้ก่อนนะครับจะได้หอมหอม ต้นหอม ใบแมงลัก ใส่ลงเลย การทำกับข้าวของผมนะครับ ผมไม่เน้นเครื่องปรุงนะครับ ผมเน้นนี่นะฮะ วัตถุดิบนะครับก็คือปลานี่ฮะปลาสดๆเนี่ยยังไงก็อร่อยแน่นอนนะครับชอบยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ การทำกับข้าวไม่มีกฎตายตัว
Okay.
ต้มยำปลานิลขมิ้นของผมก็สุกแล้วนะครับ สีสันนี่สวยงามมากเลยนะครับ ออกเหลืองๆนะครับ กลิ่นนี่หอมยันปากซอย ต่อไป ผมจะชิมรสชาติดูก่อนนะครับ เพื่อความมั่นใจ
เป็นไงบ้างคะเชฟ
โอ้โห ร้อนมากเลยนะครับ มีกลิ่นหอมของขมิ้นนะครับ เครื่องเทศนี่หอมมากเลยนะครับ สรุปแล้ว แซ่บ
ว้าว
โอ้โห ปลานิลก็สุกแล้วนะครับ ไข่ปลาก็สุกแล้วนะครับ รสชาตินี้ได้เลยนะครับ ออกเปรี้ยวๆนะครับ เค็มนิดๆนะครับ ต่อไปจะตักเสิร์ฟ
ว้าว
ใส่แมงลักลงไปอีกนะครับเพิ่มความหอม ปลานิลต้มขมิ้นของผมก็เสร็จแล้วนะครับ สีสันนี่น่าทานมากเลยนะครับ กลิ่นหอมยันปากซอย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ